สวัสดีครับผมครูสุริยาเหรียญทองครับ ครูอยู่แผนกนะครับวิชาวิสามัญนะครับ ในการเรียนการสอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้นะครับ เราก็จะได้เรียนนะครับวิชาครับ เพศวิถีศึกษาครับรหัสวิชาครับ สองหมื่น นะครับ หนึ่งหกศูนย์เจ็ด ครับแต่ในรหัสนี้มันผิดพลาดไปนะครับนักเรียนนะครับ ว่าด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ย ได้ทำความเข้าใจ และมีแนวทางในการดำรงชีวิตในประจำวันได้อย่างเป็นสุขนะครับ คำอธิบายรายวิชาครับ ปฏิบัติเกี่ยวกับพัฒนาการทางเพศ เมื่อเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยรุ่น การดูแลสุขภาพ ทางเพศสัมพันธ์ สัมพันธภาพกับความคาดหวัง ต่อบทบาทและความรับผิดชอบ การแสดงออกทางเพศ ทักษะการตัดสินใจ การต่อรอง และการสื่อสาร ความต้องการความคิดเห็นและความรู้สึก การตระหนักในคุณค่าของตนเองบน พื้นของการเคารพในสิทธิของผู้อื่น สิทธิในการแสดงออกตามวิถีชีวิตทางเพศภายใต้กรอบและกฎหมายว่าด้วยเพศ สังคมและวัฒนธรรม ตลอดจนภาพลักษณ์ที่ส่งผลต่อความรู้สึก และพฤติกรรมการเลือกใช้แหล่งบริการช่วยเหลือที่เป็นมิตรในพื้นที่นี่คือคำอธิบายรายวิชา นะครับนักเรียนนักศึกษาต้องทำความเข้าใจก่อน นะครับว่าคำอธิบายรายวิชานั้นแต่ละวิชา นะครับหรือแม้กระทั่งวิชาเพศวิถีศึกษา เราจะ เรียนในลักษณะแบบไหน นะครับ โดยมีจุดประสงค์หลักดังนี้ครับ หนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจ ที่ถูกต้องเกี่ยวกับสุขอนามัย ของระบบสืบพันธุ์ เสริมสร้างสมรรถภาพที่ดีกับผู้อื่นตามหลักการ นะครับนักเรียนนักศึกษาต้องเข้าใจก่อน นะครับธรรมชาติของ นะครับ มนุษย์นะครับ โดยเฉพาะระบบสืบพันธุ์นะครับสมรรถภาพที่ดีกับผู้อื่นด้วยในการปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นได้นะครับ ข้อสองครับ สามารถประเมินโอกาสเสี่ยงจากพฤติกรรมทางเพศและปัญหา จากการมีเพศสัมพันธ์ ไม่พร้อม นะครับในในจุดประสงค์ข้อนี้ก็คือนักเรียนสามารถหาแนวทางป้องกันครับ นะครับแนวทางป้องกันและ แนวทางที่ปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง นะครับ ข้อสามครับตระหนักรู้ในคุณค่าของตนเองสร้างแรงจูงใจในการตัดสินใจเรื่องแนวทางดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาวะ นะครับเรา นะครับ ต้องรู้จักตนเองก่อนนะครับ แล้วก็สร้าง แรงจูงใจนี่คือเป็นแรงเสริมนะครับทำให้เรา นะครับ มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับพูดง่ายๆนะครับ หน่วยการเรียนรู้ครับ มีด้วยกันหกหน่วยครับที่เราจะเรียนกันนะครับ แล้วก็เพื่อเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับใน ต่อไป ในอนาคตนะครับหนึ่งรู้จักตนเองครับ อย่างที่ครูได้อธิบายข้างต้นแล้วสองรู้จักคนอื่น สามแสวงหาข้อมูล สี่ครับฝึกฝนตนเอง ห้าสื่อ และหกครับสิทธิในการแสดงออกตาม วิถีชีวิต ทางเพศภายใต้กรอบกฎหมายด้วยเพศสังคมและวัฒนธรรม นะครับแน่นอนครับ หกหน่วยการเรียนรู้นี้ นักเรียนนักศึกษา นะครับเราสามารถ เรียนในกรอบ นอกกรอบได้ ศึกษาหาความรู้จากที่อื่นได้ นะครับโดยที่เราเนี่ย นะครับนำข้อมูลต่างๆนะครับมา เรียนมาแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันทั้งครูทั้งนักเรียน นะครับมันต้องไปทางเดียวกันนะครับมันถึงจะมีประสิทธิภาพที่ผลขึ้นมานะครับ อ่านะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งครับ การรู้จักตนเอง เราจะรู้จักตนเองได้ยังไงครับแน่นอนแล้วครับทุกคนต้องรู้จักตนเองก่อน รู้จักว่าเรานะครับพูดง่ายๆเราเป็นใครเพศ นะครับแต่ทุกวันนี้เพศมันก็แบ่งได้หลายเพศนะครับสังคมยอมรับสื่อยอมรับนะครับในสังคมปัจจุบันนี้นะครับ การที่เรา บ่งบอกว่าเราเป็นเพศอะไรนั้นครูคิดว่ามันเป็นส่วนประกอบ สำคัญไหมสำคัญครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะเป็นเพศอะไร มันขึ้นอยู่กับว่าเราปรับตัวให้เข้ากับสังคมยังไงมากกว่าครับ นั่นคือสิ่งที่เรา ต้องรู้จักตนเองก่อน หน้าตาทรงผมมันเปลี่ยนได้ครับ แต่อย่าลืมว่า จิตใจคนของเรานี้มันจะเปลี่ยนได้เนื่องจากเราครับเราต้องขัดเกลา นะครับโดยที่ใช้คุณธรรมต่างๆเข้ามาบ้างนะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นะครับหลีกเลี่ยงจากยาเสพติด นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอมันมีองค์ประกอบหมดครับนักเรียนครับสิ่งเหล่านี้ นะครับเรารู้จักตนเองได้ยังไง อันดับแรกครับเรารู้จักภายนอกก่อน นะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับหลักๆเลยครับหน้าตาครับหน้าตาของคนเรา เราก็ได้ นะครับพันธุกรรมมาจากคุณพ่อคุณแม่ครับแน่นอน สูงต่ำดำขาวนี่มันเป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ทุกวันนี้มันมีอาหารเสริมใช่ไหมครับนักเรียนครับมีอาหารเสริมบางคนครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มีส่วนสูงที่ ไม่ค่อยสูงมากนะครับ แต่ทำไมมีบุตรธิดาที่สูงขึ้นเพราะทุกวันนี้นักเรียนรับประทานอาหารนะครับมีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย นะครับมีแต่ของดีๆมีคุณค่า นะครับนักเรียนเลือก รับประทานเลือกบริโภคนะครับต่างๆมันก็ทำให้ศักยภาพร่างกายของนักเรียนมันพัฒนาการตามไปด้วย นะครับ แต่ปัจจัยหลักครับผมนะครับ ถ้าเราดูส่วนประกอบภายนอกก่อนและภายใน แบ่งออกเป็นสองลักษณะนะครับดังรูปที่ครูจะให้ดูต่อไปนี้นะครับ เพศชาย นะครับประกอบด้วยปากเห็นไหมครับ ช่องปากเห็นไหมครับ ทางด้านซ้ายของจอนักเรียนนะครับ บริเวณครับลงมาครับตับด้านใน เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้นะครับว่าอวัยวะต่างๆนั้นมันมี หน้าที่ของมันอย่างไรบ้างนะครับถุงน้ำดีตับอ่อน นะครับ มาทางด้านขวาครับทางด้านจอด้านบน ต่อม น้ำลาย คอหอยนะครับหลอดอาหารนี่ครับหลอดอาหารก็คือนะครับต่อจากไปครับ ปาลงมาเป็นเส้นนะครับตรงกลาง นะครับ กระเพาะอาหาร เห็นไหมครับ ที่ลูกศรชี้อยู่ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ทวาร นั่นก็คือลักษณะนะครับรูปภาพของเพศชาย นะครับ ต่อไปครับเพศหญิงครับ เพศหญิงก็ไม่ต่างครับมีปากมีอะไรก็เหมือนเพศชายครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คืออะไรครับ ในรูปภาพนี้นะครับมีต่อมใต้สมองผู้ชายก็มีเพศชายก็มี นะครับต่อมไทรอยด์นะครับ ต่อมไทมัสนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ของเขาเอานะครับต่อมหมวกไตไต รังไข่รังไข่นี่จะมีในเพศหญิงนะครับ มาทางด้านขวาครับต่อมไพเนียนนะครับ ต่างๆนะครับอันนี้ก็คือองค์ประกอบต่างๆนะครับนักเรียนก็สามารถศึกษาได้นะครับจากสื่อต่างๆนะครับ หนังสือเรียนก็ได้หรือแม้กระทั่ง YouTube ครับนะครับอินเทอร์เน็ตต่างๆเราเข้าไปศึกษาได้ครับ ค่อยๆศึกษาเอาเปรียบเทียบเอา นะครับ นี่ก็คือลักษณะคร่าวๆก่อนนะครับนักเรียน ต่อไปครับ สุขบัญญัติแห่งชาติครับสิ่งที่เราควรรู้เลย นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ดูแลรักษาร่างกาย และของใช้ให้สะอาด เราก็ต้องดูครับ ความสะอาดของร่างกายของเราก่อน นะครับเราโตขึ้นบางทีเราเพศชายครับฮอร์โมนค่อนข้างที่จะ เยอะ นะครับ เวลาเราทำกิจกรรมมาแล้วแต่ไม่ว่าหญิงหรือชายมันก็ต้องมีเหงื่อใช่ไหมครับเหงื่อไหลไคลย้อยที่เราค่อยชอบพูดกัน นะครับเราก็ต้องดูแลครับตั้งแต่ทรงผม จนถึงจรดปลายเท้าเรา นะครับ มันมีคำหนึ่งที่วัยรุ่นชอบพูดกัน นะครับว่า นะครับโอ้โหคนนี้หล่อจังเลย นะครับสุขภาพโอ้หุ่นดีมากครับแต่สุดท้ายมีกลิ่นปากออกมาเป็นไงฮะนักเรียน โอ้โห นักเรียนหญิงบางทีเพศหญิงนี่ถอยหลังเลยฮะ นะครับหรือแม้กระทั่ง ตรงกันข้าม นะครับเพศชายมองเพศหญิงโหทำไมคนนี้สวยน่ารักจังเลย พอยื่นมือมาจับสิ่งของครับเล็บดำหมดเลยครับ สกปรกมาก ครับเพศชายก็ต้องถอยเหมือนกันครับนั่นคือการดูแลตัวเอง นะครับแม้กระทั่งเป็นเรื่องสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่นักเรียนนักศึกษาเนี่ยชอบ มองข้ามครับการแปรงฟัน ส่วนใหญ่เราจับฟันมาใช่ไหมครับเหมือนมือครูครับ เราก็จะถูอย่างนี้นี่รีบ นิดหน่อยเสร็จน้ำโกโก้ปากอมน้ำยาหน่อยพอ แต่เราไม่รู้เลยว่าหลักการแปรงฟันจริงๆแล้วมีอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็ ครูจะมีรูปภาพให้ดูนะครับนี่ครับ เดี๋ยวนักเรียนไปศึกษาต่อได้นะครับ ในการแปรงฟันเห็นไหมครับ เขาแปรงตรงไหนบ้างใช้ระยะเวลาพอสมควรเพื่ออะไรครับเพื่อให้เศษอาหารต่างๆครับการสะสมของแบคทีเรียมันมีอยู่แล้วครับในช่องปากของเราแต่ให้มันลดน้อยลงหรือ ให้มันต่ำกว่าเกณฑ์ไปไม่ใช่มาสะสมไว้มันก็จะเกิดปัญหาในช่องปากเยอะอีกมากมาย นะครับ สองครับรักษาฟันให้แข็งแรงตัวเดียวกับแปรงฟันอย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ครั้งนะครับมากกว่านั้นก็ดีนะครับ หลังรับประทานอาหารเสร็จแปรงเนี้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะแปรงเช้า กับเย็นใช่ไหมครับก่อนนอน นะครับ ถ้าเป็นเด็กๆประถมมาก่อนนี้หรือทดลงมาอีกหลาย ๆ หลายๆสถาบันก็ยังทำอยู่ นะครับการส่งเสริมให้เด็กแปรงฟันตอนกลางวันรับประทานอาหารเสร็จ นะครับก็ยังมีอยู่แต่ก็ว่าดีนะครับถึงเราไม่ใช่เด็กขนาดนั้นเราก็แปรงได้ครับไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าอายรับประทานอาหารเสร็จก็ไปแปรงฟันครับให้เรียบร้อย นะครับเสียเวลาแต่ก็ช่วยรักษาในช่องปากของเรานะครับสามครับล้างมือให้สะอาดบ่อยๆทุกครั้งก่อนกินและหลังขับถ่าย เห็นไหมครับเราต้องล้างมือในการชำระสิ่งสกปรกเพราะมือเราครับนักเรียนสองมือ จับนู่นจับนี่เอามารับประทานมากมายเหลือเกินนะครับต้องรักษาให้ดี สี่ครับ อาหาร ต้องสุกสะอาดครับปราศจากสารอันตรายหลีกเลี่ยงแน่นอนครับอ้าวผมมีตัวอย่างครับ อาหารเหล่านี้แปรงฟันเสร็จเรียบร้อยครับเจออาหารแบบนี้เป็นไงไหมครับหนึ่งโอ้โหเป็นไงฮะ สอง สามครับ เป็นไงครับ น่ารับประทานไหม เป็นสิ่งที่เจอบ่อยๆใช่ไหมครับโอ้อาหารสุกๆดิบนะครับควรหลีกเลี่ยงบ้างนะครับห้าครับงด สูบบุหรี่สุรานะครับเสพสิ่งเสพติดการพนันและก็สัมสอนทางเพศนะครับดูดบุหรี่มากๆเป็นยังไงครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยงาม <laughs> นะครับ ต่อไปครับ สร้างสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนี่สำคัญและสถาบันครอบครัวเจ็ดป้องกันอุบัติภัยนะครับด้วยการไม่ประมาทแน่นอนครับ แปดครับออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีบ่อยๆนะครับเก้าทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ และสุดท้ายครับมี สำนึก ต่อส่วนรวม นะครับร่วมสร้างสรรค์นะครับต่อสังคมนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นไงครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้ นะครับพอคร่าวๆนะครับ หัวขอฝากนะครับ ในบทเรียน บทที่หนึ่งนี้นะครับ การรู้จักตนเอง นะครับบางทีเราต้อง เรียนรู้จากเราและสิ่งรอบข้างโดยเฉพาะคนใกล้ตัวคือบุคคลในครอบครัว อย่าลืมครับสถาบันหลักของเราแน่นอนครับนอกจากชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราก็มีสถาบันครอบครัวครับเป็นสิ่งที่เราต้องดูแล นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ นะครับ ก็ ขอจบนะครับเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวในชั่วโมง หน้าสัปดาห์หน้าพบกับครูสุริยัน ใหม่อีก นะครับอย่าลืมนักเรียนครับ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราคือครู ของเราอีกอย่างหนึ่ง เก็บไปคิดดีๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ